สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล AFC ASIAN Cup รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมกันหน่อยดีกว่า ก็เป็น สอง คู่ที่ค่อนข้างสนุกเลยนะฮะ คู่แรกเนี่ยมันมาก อิรักก็แพ้ให้กับจอร์แดนไป สองสาม เกมนี้เนี่ยจอร์แดนขึ้นนำไปก่อนในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกจากยาซานอัลไนมาร์ฮะ ก่อนที่ทางอิรักมาพลิกขึ้นนำ สองหนึ่ง ได้จากซาร์นาติก แล้วก็ไอเมนฮุเซนฮะ ก่อนที่จอร์แดนจะมายิง สอง ลูกในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังครับ แซงเอาชนะไปได้จากยาซานอัลอาหรับ แล้วก็นิซ่าอัลลัชดานนะครับผม โอ้โห ต้องบอกว่าสุดจริงครับสำหรับคู่แรกนี้ ส่วนอีกคู่หนึ่งเจ้าภาพกาตาร์ก็เอาชนะปาเลสไตน์ไป สองหนึ่ง ปาเลสไตน์เนี่ยนำไปก่อนจากโอเดเดบแบกนะฮะ ก่อนที่เจ้าภาพก็มาไล่ยิงแซงจากทางฮัสซันอัลเฮดอส แล้วก็จุดโทษของอาคัมอาฟิฟครับ ก็เป็นเจ้าภาพกับทางเจ้าจอร์แดนที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป มาดูกันที่ดาวซันโวล่าสุดตอนนี้ก็ยังคงเป็นไอเมนฮุเซนจากอิรักที่ซัดไป หก ประตู เลยเดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ คือวันอังคารที่ สามสิบ มกราคมนี้ห้ามพลาดโดยประการทั้งปวง หกโมงครึ่งฮะ ตามเวลาประเทศไทย อุซเบกิสถานจะพบกับทีมชาติไทยครับ ถ่ายทอดสดผ่าน พี พี ที วี ช่อง สามสิบหก แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ในไทยก็กด YouTube ช่อง AFC ASIAN Cup ดูกันได้เลยนะฮะ แล้วก็คู่ดึก ห้าทุ่มเป็นซาอุดิอาระเบียพบกับเกาหลีใต้ วันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคมมีอีก สอง คู่ฮะ บาเรนจะพบกับญี่ปุ่น แล้วก็อิหร่านเจอซีเรีย